การแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะในการรับชมรับฟังค่ะ อ่า ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีนะคะ สิ่งที่ซ่อนภายในใจของเขาคนนั้นในตอนนี้นะคะ สิ่งที่ซ่อนภายในใจของเขาคนนั้นในตอนนี้นะคะ เออ รับพลังงานบวกนะคะ รับพลังงานดีด้วยกันนะคะ สวัสดีคนที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักนะคะ การดูดวงดูแรนดอมดูพิอากาศนะ เข้ามาแล้วนะ ฝากกดติดตามกดสับกระดิ่งกริ๊งกรังให้แม่หมอคนนี้นะคะ คนดีคนเดิมของทุกคนด้วยนะ ยิ้มรับพลังงานดีๆนะ เขาบอกว่าถ้าเราอ่ะยิ้มรับพลังงานดีๆ หรือเราเจอสิ่งดีๆนะ ทั้งวันแหละเราก็เจอจะมักเจอ เจอเรื่องราวดีๆในชีวิตเนาะ อ่ะ สิ่งที่ซ่อนเนาะ ภายในใจนะคะ ของเขาคนนั้นในตอนนี้ มาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ <gasps> เออ เดส โอ้ ไพ่ใบนี้เป็นเดสเนาะ เป็นการจุติแล้วเริ่มต้นใหม่ เป็นการเหนื่อยเมื่อยล้า เป็นสิ่งที่มันครุ่นคิดอยู่ในใจเขา มีเรื่องภาวะพะวงให้ต้องคิด อยู่หลายอย่าง เพราะในตัวเขาเองอ่ะ ก็ทำงานได้รับผิดชอบค่อนข้างเยอะ วันหยุดไม่ได้หยุดน่ะ วันพักไม่ได้พักอะ เหนื่อยตลอดเวลา เขาคนนี้นะ มีเรื่องให้คิด ให้เคลียร์ ให้พูด ให้เจรจา หรือเขาต้องทำงานเพื่อคนอื่นเยอะมากๆ บางครั้งน่ะ สิ่งที่เขาจะอธิบายให้กับคุณได้รับรู้หรือให้คุณได้ทราบ ฟังตรงเนี้ย มันยัง มัน มันยังเหมือนคนคนนี้นะ เขาก็ยังไม่มีความพร้อมสักเท่าไหร่นะคะ อ่า เขายังไม่มีความพร้อมสักเท่าไหร่ เพราะตัวเขาเองอ่ะ เหมือนมี มีสิ่งที่มันเก็บกดไว้ในจิตใจเขา ถ้าเขาจะพูดเนาะ หรือจะบอกกับใครเนี่ย ความมั่นใจของเขามันต้องมีไง ทางด้านเรื่องความรัก แต่เอาแล้ว แล้วแต่แบบจะด้วยเหตุการณ์หรือเหตุผลหลายๆสาเหตุของเขา แต่ถามว่าคุณก็อยู่ในดวงใจเขาไหมก็อยู่นะ ความเป็นโลกส่วนตัวของเขามันค่อนข้างเยอะ เห็นไหม เห็นเดทไหม ไพ่ใบนี้ใบที่สิบสามนะ ของสำรับใหญ่นะคะ นี่เป็นแค่ใบแรกนะ ที่เขารู้สึก โอ๊ย อยากจะพักผ่อนจังเลยอะ เหนื่อยจังเลยอะ ทำไมเหนื่อยอย่างนี้อะ อะไรที่มันเก็บความรู้สึกไว้เยอะๆนี่มันก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ อืม เหนื่อยอะ ท้อนะ บางอย่างบางเรื่องที่เขาเจอเขาก็รู้สึกท้อกับตัวเอง แต่ไม่พูดอะเนาะ ปากหนักอะเนาะ แต่คุณก็พอจะรู้แหละว่า เขาอะจริงๆเขาเป็นยังไง ถึงเขาไม่พูดใช่ไหม คุณก็สังเกตแหละแหมคุยกันมาดีลกันจอยกันจะไม่ จะไม่ทราบได้ยังไง โดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ย ถ้าเขามีปัญหาเขาก็จะไม่คุยให้คุณฟังหรอก อืม เพราะคุณก็ต้องมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบนะ สวัสดีค่ะนะคะ เพราะคุณมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ หรือมีสิ่งที่ต้อง ต้องเก็บ หลายเรื่องหลายอย่าง รับผิดชอบในครอบครัวดูแลเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าในครอบครัว เป็นหัวหน้าในองค์กร คล้ายๆเขานั่นแหละนะคะ รับศึกหนักเหมือนกันหลายๆอย่าง ใบแรกก็ คือมันเป็นความเก็บซ่อนความทุกข์ไว้อะ อยากจะเปิดเปิดเผยเจยใจแทบขาดเลย แต่ไม่พูด เพราะคนที่รับรู้ก็ต้องเป็นคุณอะ เหมือนเขาจะเอาระบาย ความทุกข์มาให้คุณแล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาเห็นแก่ตัวไหม อ่า เขาเห็นแก่ตัวไหม คือเขาไม่อยากเห็นแก่ตัว เออ เขาไม่อยากเห็นแก่ตัวแล้วเขาก็ไม่อยากที่จะ จะทำให้คุณเหนื่อย เพราะคุณมันมีความดีมากกว่าที่เขาจะต้องมาพูดในสิ่งที่บางทีก็มันก็เป็นเรื่องที่ไม่มีสาระเลยเนาะสำหรับเขา เออ ทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้วะ อะไรประมาณนี้ คนคนนี้นะ คือต้องบอกก่อนว่า คุณและเขาอะจะเจอกันหรือจอยกันในรูปแบบที่มันเป็นเหมือนแบบค่อยๆสานสัมพันธ์ขึ้นไป หรือพัฒนาขึ้นไปในใจที่มัน เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึก เก่งกันทั้งคู่ หรือแม้กระทั่งโมเมนต์ที่มัน ที่คุณก็ไม่พูดเขาก็ไม่พูด แล้วก็ไม่ได้อยากให้รับรู้กันมากอะ เออ เป็นความรักความผูกพันแล้วที่เป็นเป็นผู้ใหญ่ Justice ก็เป็นคนตรงด้วย อารมณ์ตอนเนี้ยมันเหมือนว่าเขาก็ฉุนเฉียวหงุดหงิดเหมือนกันนะ นอนน้อยพักผ่อนน้อยทำงานเยอะดีลกับคนเยอะแล้วมีคนพูดจาไม่รู้เรื่องกับเขา เขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าเขาได้คุยกับคุณนะมันก็จะดีแต่ขอให้อารมณ์ที่เขาดิ่งเนี่ยวางลงไว้ก่อน เพราะคนนี้ตรงจังเลย ตรงจนทำให้เขาเดือดร้อนอ่ะ อืม อยากจะหลุดพ้นจากความตรงนี้เหมือนกัน บางครั้งคำพูดเขามันจะเป็นนายเขา หรือสอนเขา ทำให้ภาพลักษณ์ของเขามันดูแย่ที่ผ่านมา แล้วการดีลงานการติดต่อการประสานงานของเขามันก็ เหมือนจะมีอุปสรรคด้วยนะในช่วงนี้นะ เหมือนเขาดวงตกด้วยแหละ เนี่ยเดสนะ นะ ถ้าเขาพูด คือตอนนี้เขาใช้สติหรือการไตร่ตรอง คิดว่าจะต้องทำอะไร ถ้าเขาพูดไม่ดีไปทุกอย่างมันจะพังลง อย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า คือการสนใจคุณกับเขามันน้อยลงเนาะ หรือเขาเป็นคนที่อยากจะเรียกร้องความสนใจจากคุณนะคะ อยากมาก อืม อยากจะเรียกร้องความสนใจอยากมาก อยากจะให้คุณเข้าใจว่า ตอนนี้เขาเหนื่อยนะ เขาท้อมากๆเนาะ แต่เขาจะเริ่มต้นยังไงก่อน เพราะคุณมันเป็นคนสดใสมากกว่าที่เขาจะพูด อะไรบางมุมที่มันแย่ๆให้คุณฟังไง ไอ้ปัญหาที่มันเป็นเรื่องแบบเนี้ย เขาแก้ไขได้แต่เขาใช้เวลาเนี่ยตอนนี้มันมีเรื่องจุกจิกหัวใจอะ นิดหนึ่งเนาะ เออ เครียดเป็นคนเครียดง่ายในช่วงนี้ ชอบดื่มกาแฟดำไหม ชอบดื่มพวกกาแฟเพื่อบำบัดทำให้จิตใจร่าเริงหรือ อ่า เขาเรียกว่าอะไร Hello นะคะ หรือช็อกโกแลต อะไรที่ทำให้หวานๆคนคนนี้นะ เออ จริงๆอะถ้าเขาไม่ ไม่ทำงานเยอะเขาเป็นคนน่ารักสดใสนะ โรแมนติกคนหนึ่งแหละ แหม มันก็ใช่แหละ เขามองคุณว่าโรแมนติก คุณน่ะเป็นคนใจดีเนาะ สิ่งที่ซ่อนภายในใจเขาอะ เขามีหมื่นล้านคำที่อยากจะพูดให้คุณฟัง ความดื้อของเขา ความไม่ฟังของเขา ความเชื่อมั่นและมั่นหน้าของเขา มันทำให้เขาเหนื่อยจังเลยอะ ทำไมคุณไม่เหนื่อยอะ อะไรอย่างเงี้ย ทำไมคุณถึงไม่เหนื่อย ทำไมเขาเหนื่อยอะ เขารู้สึกเหนื่อยแล้วเขารู้สึกท้อนะ ด้วยความที่เขา ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง ถ้าเขาเป็นตัวของตัวเอง ทุกอย่างมันก็ จะ ดีขึ้นมาก อะไรเงี้ย นะคะ เขาอยากต้องการกำลังใจที่ดีๆ จากใครสักคนหรือใครบางใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตาม love you นะ สิ่งที่ซ่อนภายในใจของเขาคือความรู้สึกเสน่หาหรือต้องการที่จะคบหรือพบเจอคุณ เพราะคุณคือ safe zone ที่ดีในความรู้สึกของเขา แต่เขาก็ยังมีมาดมีเชิงมีฟอร์มของเขา ปิดกั้นความรู้สึกไว้ เพราะว่าความรู้สึกของเขาที่มันแย่ๆ ในความสัมพันธ์ของเขาที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์ที่แย่ เขาทนุถนอมคุณไว้ เพราะเขารู้ว่า คุณมีค่ามากพอที่จะต้องทนุถนอม ค่าของคุณมันอยู่ที่ตัวคุณ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ ที่คุณทำให้กับเขาอะ มันมากเกินกว่าที่เขาจะต้องมาพูดเรื่องเครียดให้คุณฟัง ใช่ คุณมีความสดใส energy ดีมาก พลังงานบวกอะ จักรวาลอะ ส่งคุณให้เขาได้เจอกัน และพลังงานบวกของคุณทำให้ทุกอย่างมันจอยขึ้น ทำให้ทุกอย่างมันมีความสัมพันธภาพกันดีมากขึ้น อะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็ตามที่มันเกิดระหว่างคุณกับเขานะ อ่า มันมี มันมีที่ สิ่งที่ เขาผุดมันอยู่ในใจ นะคะ ตัวคุณเป็นคนง่ายๆเรียบๆสบายๆ ไม่คาดหวังอะไรเยอะกับเรื่องความรัก ถึงแม้อยากจะพูดอยากจะเจรจา แต่ก็กลัวเขาจะเสียใจ เป็นคนที่รักษาน้ำใจคน เป็นคนที่มองเกมออกในด้านเรื่องความรัก เป็นคนที่ค่อนข้างที่ ถ้าใครได้สัมผัสอีกมุมมองของคุณ คุณจะเป็นคนที่เรียบง่ายสบายๆมาก นี่คือตัวคุณธรรมชาติของคุณอะ ธรรมชาติของคุณที่คุณเป็น ถึงแม้เบื้องหน้าคุณอาจจะเป็นคนเย่อหยิ่งมีศักดิ์ศรีของคุณ ก็คล้ายๆกันจ้ะ แต่คุณจะเก็บรายละเอียดทุกเม็ดที่อยู่กับเขาหรืออยู่อะไรก็ตามที่เขาทำ แม้แต่กระทั่งรายละเอียดที่เขา short note คุณก็จะทำเพราะคุณมีความละเอียดละออ เข้าถึงง่ายไม่ได้เป็นคนที่มีความลับเยอะ คุณ คุณน่ะ เอาง่ายๆนะ เขาอะ ตัวเขาเองอะ เหมือนคนเป็นคนเรื่องเยอะ เรื่องเยอะ ทำอะไรก็เยอะ กว่าจะทำอะไรได้ กว่าจะวางแผนการลับในใจได้ กว่าจะวางระบบระเบียบในใจได้ ก็มีปัญหาเยอะเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่มีปัญหานะ เขาถึงได้เลือกที่จะเงียบไง เลือกที่จะไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร เพราะปัญหาของเขาอ่ะ มันต้องแก้ไปทีละเปราะโดยการใช้สติและปัญญา อ่า ใช้สติและปัญญาในการแก้ไข ดิวลูกน้อง ดิวเจ้านาย หรือดิวในองค์กรงานผิดพลาดผิดหวัง นะคะ เขารู้ว่าการที่เขาไม่ต้องเร่งรีบ หรือค่อยๆพัฒนากับคุณไป ทำให้เรียนรู้ธรรมชาติของบุคลิกของคุณด้วย หรือนิสัยใจคอที่แท้จริง ไม่ปลอมไม่เฟก คนเราถ้าปลอมเฟกจะอยู่ด้วยกันไม่นานค่ะ แต่งตัวดีด้วยไม่นาน อยู่ด้วยกันด้วยไม่นาน หรือไลฟ์สไตล์มันไม่มีความตรงกันเลย อันนี้ค่ะ สิ่งที่ สิ่งที่เขาคิดมาตลอดเนาะ ตอนนี้เขามีความตึงเครียดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามสิ่งที่อยู่ในใจ ถ้าใครบางคนที่อยู่แดนไกลกัน หรือไม่ได้ดูดีลกันหรือพูดกันเนี่ย กลับมาคุยกันจะดีมากๆเนาะ เพราะว่าตัวเขาก็มีความเสน่หาในตัวคุณมากนะ ตัวคุณบอกได้เลยพลังงานคุณดีดีเนาะ เป็นพลังงานของคนใจดี มีความรักความเมตตา ให้กับบุคคลรอบข้างหรือกับคนข้างๆคุณ เขารู้ซึ้งถึงความรักที่คุณให้ เขาอยากจะมอบใจนี้ให้กับคุณมากๆนะคะ เขาอยากมอบใจที่มันเป็น สิ่งที่เขาเคยรู้ และสิ่งที่เขาเคยเห็นมาตลอดเนี่ย เขาอยากมอบใจให้นะคะ อะไรก็ อะไรที่มันผ่านไปอ่ะ มันเหมือนแบบตัวเขาก็วุ่นวายเนาะ สับสนท้อแท้ใจ แม้กระทั่งเรื่องความรักอ่ะ เขาไม่มีความกล้าเลยนะ ที่จะฉุดดึงตัวเองขึ้นมา เขามันตกหลุมพรางของความทุกข์อยู่ เขากำลังใช้สติเรียบเรียงความกล้าของเขาที่จะทำบางอย่างให้มันสำเร็จ เป็นคนเก่งค่ะ แต่ขาดความมั่นใจเพราะคำพูดคน ความเก่งของเขาถึงแม้เขาจะไม่ได้อธิบายหรือไม่ได้พูดให้ใครฟังมาก เป็นเป็นความเก่งที่เก็บเก็บซ่อนความรู้สึกไว้เยอะมากๆ สิ่งต่างๆที่มันเกิดสิ่งต่างๆที่มันเป็นหรือใจความต่างๆที่มันเป็น มันก็เรียกว่าความรัก คุณค่าของความรักนะคะ อืม คุณค่าของความรัก คุณค่าของความรู้สึก จริงๆอย่างที่คุณพูดมันถูกต้องแล้ว เป็นตัวของตัวเองอะใช่ของตัวเอง เขาอะตอนนี้นะบอกได้เลยนะขาดความเป็นตัวของตัวเองและขาดความมั่นใจเพราะคำพูดของคนมาบั่นทอนให้เขา ที่เขาอยู่ทุกวันนี้ได้หรือที่เขามีทุกวันนี้ได้ก็คุณนะ คุณคอยกระตุ้นความรู้สึกของเขา จุดประกายความรู้สึกที่มันแย่ๆของเขา ทำทุกวิถีทางให้เขาได้รู้รับรู้ถึงตัวตนอันแท้จริงของเขา อันนี้คือตัวคุณค่ะ ที่เขามองแล้วเขาก็รู้สึกว่า มันมันมันน้อยเนาะที่จะเข้าใจเขา เพราะเขาก็เป็นคนที่ มันเยอะๆกับชีวิตอยู่แล้วอะคนนะพอมันเยอะๆกับชีวิตอะ เออ มันก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นคนเก่าของคุณใช่ไหม หรือคนดีคนเดิมคนเก่าที่อยู่ในใจคุณเนาะ เขามีเรื่องท้อเรื่องเครียดค่ะ มีเรื่องสับสนใจ อยากจะมากลับมาคืนดีกับคุณค่ะ อยากจะกลับมาคืนดี อยากจะกลับมาจอยหรือมาพูดสนทนา ให้คุณได้รู้สึกถึงเบื้องลึกในใจเขานะคะ มันเป็นใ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 นเป็นในในสิ่งที่มันเป็นแบบนี้ แล้วอะไรก็แล้วแต่แล้วอะไรก็ตามที่มันเป็นเนาะ มันเหมือนแบบ มันเป็นเหมือนสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว เขาเรียบเรียงอยู่แล้ว แต่มันเหมือนตอนนี้เขานิ่ง เขาเฉย เพราะเขาเหนื่อย เขาเบื่อ ไม่ว่าจะเบื่อสังคมเขา มันไม่ใช่คุณนะ มันไม่ใช่คุณที่ทำให้เขาวุ่นวาย แต่ตัวที่วุ่นวายก็คือตัวเขาเอง เพราะสังคมของเขาด้วยแหละ อ่ะ ให้ไพ่นำทางเนาะ เช็คพลังงานเขาหน่อยไหมทุกคน เช็คไหม เช็คที่เถอะเนาะ วุ่นวายจังเลย หลุดออกจากสิ่งที่มันเป็นแบบนั้นเนี่ย Queen of Cup ในที่ทำงานมีแต่คนที่มากมากหน้าหลายตาแล้วก็ มีแต่เครื่องประโคม ความสำเร็จ อืม เวลา จะทำอะไรอ่ะ มันเหมือนแบบ ไม่สำเร็จ ต้องตามใจเจ้านายที่เป็นลักษณะแบบเนี้ย หรือทำงานกับองค์กรที่จะเป็นลักษณะแบบนี้ยิ่ง คนมันเยอะมันวุ่นวายอ่ะ มันก็เลยทำให้ชีวิตเขาสับสนเยอะมากมาย นะ แต่บอกได้เลยว่าเขาใช้สติมากเพื่อที่จะ control หรือควบคุม ถ้าเขามีเจ้านายผู้หญิงเนี่ย เจ้านายผู้หญิงจุกจิกกับเขาจนน่ารำคาญ แล้วเขาก็ใช้ความมึนอันดื้อด้านของเขา เพราะเขาเป็นอะไรธาตุลมคุณ ธาตุลมก็ดื้ออยู่แล้ว ดื้อเกิน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ นะคะ และเนี่ยนะคะ อยากจะ Hermit เหลือเกินเนี่ย ดีไม่ดีอยากจะสะบัดตูดแหละ จากที่ทำงานเก่าทำงานเดิม เพื่อที่จะมาหาความสุข หรือมาหาคุณก็ได้ เนี่ยคือเขา เขา คนคนนี้แก้ไขตัวเองได้นะ ไม่ถึงกับขนาดที่ว่าคุณกับเขาจะต้องเลิกหรือไม่เจอกัน เขาสามารถเปลี่ยนแปลงและแก้ไขตัวเองได้ The Hermit เขาใช้ความนิ่งเพื่อสยบปัญหา แม้กระทั่งตัวคุณก็ใช้ความนิ่งเหมือนกัน ผิดจ้ะ ไม่ได้ใช้ความนิ่งจ้ะ เป็นเพราะว่าฉันไม่เอาคุณค่ะ อะไรอย่างเงี้ย นี่มันคือตัวคุณเนาะ เออ นี่ ความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่กราฟเส้นตรงมาก เส้นขนานมันเหมือนแบบ มัน มัน คนอ่านก็อธิบายใน ในมุมที่เขาเป็นเฟลมาก ทางที่ดีนะ คุณทักทายไปคุยกับเขาหน่อยเถอะ เขาก็อยากที่จะคุยกับคุณเด้อ เออ อยากที่จะเปิดใจ อยากที่จะคุย อยากที่จะเจรจา แชร์ในสิ่งที่มุมอีกมุมหนึ่งที่เขาเป็น อืม นะ ถ้าคุณมีน้ำจิตน้ำใจก็ทักเข้าไปหน่อย ให้เขามีกำลังใจหน่อย คุณก็คือ safe zone ที่ดีให้กับเขา คุณคือทุกสิ่งให้กับเขา นะคะ สิ่งที่มันเกิดเขาก็เรียบเรียงปัญหาที่มันเกิดแล้ว ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าตูมแล้วมันเกิดขึ้นแล้วเขาไม่แก้ไข เขาก็แก้ไข แต่มันก็คงใช้จังหวะเวลาของตัวเองอะ บางคนมันก็ต้องค่อยๆแก้ไขไปเนาะ เรื่องบางเรื่องอะ เนี่ยคือตัวเขาซ่อนในใจเรื่องความทุกข์ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องคนรัก สุขภาพ คนรักก็อาจจะคนในครอบครัวต้องหาเงินหมุนเงินของเขา ถ้าถามเป็นใบแรกคือคนดวงตกค่ะ ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ทำยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จ และทำยังไงก็ยังไม่แฮปปี้เท่าไหร่คือตัวเขาทำทุกวิถีทางค่ะ ที่ให้เจอเขาก็ดีที่สุด พอตอนนี้เขากำลัง Tower อยู่เลย กำลังเหนื่อยท้อแท้ใจ กำลังถูกที่บ้านรุมเร้า หรือกำลังถูกสังคมเนี่ยเป็น เป็นปัจจัยเกี่ยวกับด้านเรื่องเงินรุมเร้าเขา เขาต้องการคนที่จะเข้ามา support และเข้าใจเขาณตอนนั้นนะ เขาต้องการคนที่จะเข้ามา support และเข้าใจเขาตรงนั้น ตอนนี้คนที่จะเข้ามาก็คือขอนิ่งๆ ก็คือคุณอะ มาดนิ่งของคุณทำให้เขาตื่นรู้ตื่นเห็น ทางความรู้สึกและจิตวิญญาณนะคะ ทางความรู้สึกและจิตวิญญาณ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ เขาก็คิดว่าถ้าคุณรักเขาจริงอ่ะ คุณก็ต้องกระเสือกกระสนดิ้นรนในการติดต่อเขาให้ได้ ประมาณเนี้ย ก็ถ้าถามมีเยอะหยิ่งไหมแน่นอนอีโก้เยอะหยิ่งศักดิ์ศรีเยอะ เยอะเกิน มีชาวราศีกุมเมถุนตุล พฤษภกันมังกร มีนกรกฎพิจิกอยู่ในแรนดอมนี้ค่ะ พลังงานความเก่งกาจความสามารถโดดเด่น พร้อมฟาดฟาดมุ่งทะยานของคุณ ทำให้เขาตราตรึงหัวใจ และทำให้เขาหยุดมองคุณณบัดนาว เขาไม่เคยคิดว่าตัวเขาจะต้องมานั่งหยุดมองคนอะไรแบบคุณเลย เพราะคุณก็ไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นกว่าคนอื่น แต่บอกไว้เลยว่า สิ่งที่คุณมีคนอื่นไม่มี สนใจดูแลทักไป ถึงแม้เขาชั่วโมงนั้นเขาก็ไม่ได้อยากคุยกับคุณเด้อ คุณก็พยายามที่จะซื้อใจเขาเข้าถึงเขาเข้ากลืนในความรู้สึกเขา ซึ่งมองแล้วว่าคุณเป็นคนเก่งคนหนึ่ง คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเก่งที่น่ายอมรับคนหนึ่งนะคะ คือเหมือนเราไปจีบเขาก่อนปะ อืม สนใจเขามากๆอ่ะ มีมุมที่มันสนใจเขา มีมุมที่อ่อนโยนและละเอียดอ่อน มีมุมที่ซื้อใจเขาได้ความดีของเรานะคะ ความผิดพลาดความผิดหวังของเราอ่ะ ของคุณอ่ะ เคยสอนคุณเป็นประสบการณ์ ถ้าจะรักใครต้อง Magician มี Infinity และมีความใส่ใจไม่ได้แค่พูดแค่นั้น กระทำให้เห็นด้วยนะคะ พลังแห่ง Magician น่ะ มันจะทำให้คุณสำเร็จ เพราะเจ้าชะตาคือตัวคุณเป็น Magician เนาะ ตัวเขาเป็น Death เนี่ย มันมาผสมกัน มันก็หมายความว่าคุณจะเป็นคนที่นำทางหรือชี้ทำให้เขายอมคุณ เป็นสติงที่เป็นราชสีห์ตัวเนี้ย เขากำลังจะยอมคุณแหละ ถึงเขาจะมีอีโก้หรือมีกำแพงชีวิตเขามาก แต่เขาจะยอมคนอย่างคุณ เพื่อไม่ให้คิดอะไรเยอะกับชีวิต เขาขอบคุณเนาะที่ยังมีคุณอยู่ข้างๆ เขาเหนื่อยเขาท้อมากนะ เขาอยากร้องไห้จังเลย ถ้าเป็นไปได้ทักไปหาเขาหน่อยเนาะ เขาก็ต้องการกำลังใจเนาะ จะไม่ได้เกี่ยวกับคุณก็ได้ ความที่เขาอยากเป็นแบบนี้เขาอาจจะเหมือนแบบมีปัญหาที่มันสะสมเยอะ และควบคุมตัวเองไม่ได้ คุยคนอื่นไม่ได้ ถึงแม้ ถึงแม้บางทีอะเขาจะไม่ได้พูดกับคุณนะ แต่คุณรู้ไหมว่าเขาก็อยากได้น้ำใจจากคุณ น้ำใจไม่ต้องเป็นเก้าเหรียญเงินทองหรอกค่ะ เป็นคำพูดดีๆ เออ ส่งความคิดถึงไปหากัน เป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยหัวใจ อะไรก็ได้ในเฉพาะเขาเป็นคนขี้เกรงใจ ถ้าจะให้เขามานั่งพูดก็คงไม่พูดหรอกค่ะ เขาไม่ได้เหมือนคุณเป็นนักพูดนักเจรจา นักขายตัวยงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ เป็นนักพูดนักเจรจานักขาย ขายอะไร ขายสินค้า Product คุณเป็นคนพูดเก่ง เขาไม่อยากพูดเขาต้องปิดวาจาของเขาไว้ เพราะเขาจะพลาด คนชอบมองเขาไปในทางผิดพลาด จริงๆก่อนหน้านั้นเขาก็เป็นคนพูดเนาะ แต่ถ้าเขาเขาไม่อยากที่จะพูดอะไรเยอะ เพราะเขากลัวคนผิดพลาด กลัวคนเอาเขาไปพูดที่ไม่ดี นะคะ ความสุขโดยแท้จริงเขามองคุณ เขามองทุกอย่างที่เป็นคุณในตัวคุณ คุณเป็นเหมือนสิ่งแทนใจที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาอยากจะพัฒนาหรือปลูกตัวเองขึ้นไป คุณคือสิ่งที่มหัศจรรย์หรือสิ่งที่รอบคอบมากสำหรับเขา และสิ่งที่มันมีตอนเนี้ยมันเรียกว่าความรักสำหรับเขาเลย พลังงานนี้เป็นมันตรงกับคุณมากๆนะ ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ เออ อยากได้ใบหน้าสวยๆหล่อๆของคุณด้วย หรือแม้จะได้เขาเรียกว่าอะไร การ การปฏิสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ชัดเจนมาก แต่รู้ไว้เลยห่วงคำนึงความคิดถึงเขามี นิ่งหยุดมองทุกอย่างแหละ คุณเป็นทุกอย่างในใจเขา คุณทำให้เขายิ้มได้ในทุกๆวัน คุณคือ safe zone หรือแรงบันดาลใจ สิ่งที่ซ่อนภายในใจคือความทุกข์ รอสักพักหนึ่งนะ เขาจะมาพูดบอกรักคุณให้เขาเคลียร์งานก่อน ถ้าเขาเคลียร์งานได้เขาก็จะทำความสัมพันธ์ที่มีเนี่ยให้มันชัดเจน ก้าวกระโดดออกไป ไม่ให้เป็นแบบนี้ เพราะเขารู้ว่าความสัมพันธ์น่ะมันจะต้องก้าวกระโดดออกไปเนาะ แล้วก็จะต้อง safe zone ในความรู้สึกที่จริงจัง ไม่ใช่มีคนใดคนหนึ่งที่จะต้องพยายามอย่างคุณ เขาก็ต้องพยายามด้วยเช่นกัน ฉะนั้นความรักอะถ้ามันพยายามมันจะเหนื่อย ถ้ามีอีกฝ่ายหนึ่งรู้ รู้ซึ้งถึงคุณค่าหรือเข้าหากันเดินเข้าหาบ้าง มันก็จะไม่เหนื่อย เขารู้ดี เพราะเขาเคยเจอปัญหานี้มาก่อนค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ แรนดอมนี้ สิ่งที่ซ่อนภายในใจเขาเนี่ยที่เขาอยากจะพูดบอกคุณ ขอบคุณ ขอโทษ ถ้าดื้อไป เออ แอบส่อง แอบมอง รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำที่ผ่านมา วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ